เจ้าเคนโตะ
หนูไปกดเอานั้นลงหน่อยคัทเอาท์ลงหน่อยไป
วันนี้คือวันตายของเจ้า เจ้ามูโร่เจ้าต้องโดนฆ่า แกไม่ มูโร่คือคนนี้นะครับที่ถือดาบยาวๆส่วนเคนตะถือมีดอันนี้ ยะ เคนตะมูโร่ เฮ้ย อุ๊บปัดป้องกระบี่ได้ เฮ้อ เจ้ามูโร่เสียทางให้เคนตะ ก่อนมูโร่จะตาย มูโร่ก็ได้กระโดดไป20 ปีผ่านไป 10 ปีผ่านไป เจ้ามูโร่ ได้โตขึ้น เป็นนักดาบผู้แข็งแกร่ง ซึ่ง มูโร่ ได้เก็บความแค้นที่เคนตะได้มีกับเขา แต่ไปดูเคนตะได้ตายไปแล้วแต่พ่อของเคนตะมีพลังเวท มูโร่ ต้อง เฮ้ย มูโร่ได้ใส่ธาตุไฟเข้าไปในดวงตัว ทุกอย่างได้หยุดเวลา จะไปอยู่ที่ตัวของมูโร่ ไฟก็ทำอะไรมูโร่ไม่ได้ ขอเรียกคนนี้ว่าพี่ชายของเคนตะ พี่ชายของเคนตะ ก็มีพลัง โอ้ย ตอนนี้ มูโกก็ใช้พลังไฟอันที่โหดกว่า แต่เคนตะกางเกงก็ได้ขาดไป ไปต่อ EP 2